ข่าวสารสร้างการรับรู้สู่ชุมชน เตือนภัย 6 สิ่งนี้งดให้ยืมไม่งั้นหมดตัว อุปกรณ์ส่วนตัวของใช้ส่วนตัวหรือเอกสารที่มีข้อมูลส่วนตัวของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญ เพราะข้อมูลเหล่านี้หากถูกนำไปใช้ในทางมิชอบ อาจนำภัยมาสู่ตัวคุณได้ ซึ่ง 6 สิ่งที่ห้ามให้ผู้อื่นยืมมีดังต่อไปนี้ 1. โทรศัพท์มือถือ นอกจากจะใช้ติดต่อสื่อสารแล้ว ยังสามารถใช้โทรศัพท์ทำธุรกรรมทางการเงิน หรือชำระค่าสินค้าและบริการอื่น ๆ ได้ 2. คอมพิวเตอร์หรือ laptop ท่านอาจถูกแอบดูดข้อมูลส่วนตัว เช่น บัญชีชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน หรือข้อมูลทางการเงิน ผ่านการเชื่อมต่อFree WIFI 3. บัตรเครดิต บัตร ATM หากท่านให้ใครยืมบัตรเครดิตไปรูดแล้ว ท่านอาจถูกขโมยข้อมูลบัตรนำไปทำธุรกรรมที่ไม่พึงประสงค์ได้ด้วย 4. เอกสารส่วนตัว ใบแจ้งยอดบัญชีธนาคาร สมุดบัญชีธนาคาร สมุดเช็ค บัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน เล่มทะเบียนรถ หรือเอกสารอื่น ๆ ที่ปรากฏข้อมูลส่วนตัว 5. อีเมล นำไปใช้สมัคร Facebook ปลอม สร้างข้อมูลปลอม เพื่อไปหลอกขายของ หรือทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมาย 6. Facebook Line อาจถูกเปลี่ยนรหัสแล้วนำไปแอบอ้าง หลอกยืมเงิน หรือทำสิ่งผิดกฎหมายอื่น ๆ ด้วยความห่วงใยจากนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด